ตรงนี้ต้นสตอนะครับ ของสวนคุณทองคำเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้มันเป็น ไม้สวนผสมนะครับ ตัวนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับ เราจะมาถามเจ้าของสวนกันว่า เป็นพันธุ์อะไรการปลูกยากขนาดไหนน้ำหนาวเราเหมาะไหมกับพันธุ์ที่ปลูกนะครับพี่ครับตรงนี้เป็นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นมูซังคิงค่ะ
มูซังคิงแล้วก็
ค่ะมูซังคิงเป็น ทุเรียนพื้นบ้านของมาเลเซีย เขาจะมีความทนแล้งสูงมากกว่าหมอนทอง
ครับ
อันนี้คือทุเรียน1 ปีกับอีก1 เดือน
1 ปีนะครับ ตอนที่มาปลูกเนี่ยต้นขนาดไหนพี่ต้น
ต้นสูง60 เซนค่ะซื้อมามาตรฐาน60
60 เซน
เซน
ประมาณนี้มั้งเนาะถึงไหม
ค่ะมันจะเป็นประมาณนั้นแหละที่ซื้อมาปลูก1 ปี 1 เดือน
แล้วเปอร์เซ็นต์การอยู่รอดมันจะทนกว่าพันธุ์อื่นถูกไหม
ค่ะ มันจะทนกว่าพันธุ์อื่นมันจะทนแล้ง
แล้วก็รสชาติการกินเหมือนหมอนทองไหมพี่ หรือ
รสชาติเหรอมันจะเป็นคล้ายๆกับทุเรียนบ้านแต่เนื้อมันจะเยอะกว่าทุเรียนบ้านเพราะปกติทุเรียนบ้านทั่วไปมันจะเป็นเม็ดใหญ่เนื้อนิดเดียวแต่อันเนี้ยเม็ดนิดเดียวแต่เนื้อเยอะ
โอ้นะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ เป็นมูซังคิง
มูซังคิงนะครับของ
ค่ะ
มาเลเนาะ
ค่ะของมาเลย
ของพันธุ์พื้นบ้านมาเลนะครับ
ค่ะ เป็นตัวใหม่คือตัวนี้ถ้าพูดถึงพื้นที่น้ำหนาวคนเขาจะยังไม่ค่อยรู้จัก
บ้าน
ถ้าพูดถึงทุเรียนคนแถวนี้จะรู้จักแค่หมอนทองและก็หมอนทองทีนี้พี่ก็เลยลองเอาตัวนี้มาปลูกดู
ครับ
มันก็แตกต่างกันนะ1 ปีของมูซังคิงกับ1 ปีหมอนทองซึ่งประมาณ5 ปี6 ปี
5 ปี 6ปี
แต่ว่าเราควรจะเอาผลผลิตปีที่6เขาไม่ควรจะเอาเยอะอะค่ะไม่ควรจะเอาลูกไว้เยอะต้นมันจะโทรม
อ๋อ อ๋อเราจะมีการแต่งลูกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะต้องมีการแต่งลูกค่ะทุเรียนต้องมีการแต่งลูก
แต่ง ครับแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยเราต้องแต่งกิ่งไหมหรือว่ายัง
ตัวนี้ยังไม่ได้แต่งเลยนะคะเนี่ยเขาจะสลัดของเขาเองเนี่ยเหมือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มสลัดละ
นะครับ อ๋อครับ
ต้นเขาจะเริ่มสลัดของเขาเองอันนี้ยังไม่ได้แต่ง แต่ถ้าสูงกว่านี้สักหน่อยก็คงจะต้องแต่งข้างบนไม่ให้มันสูงเกินไป
ครับ แล้วทีนี้ การปลูกดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ตรงพื้นข้างล่างนะครับการปลูกเป็นไงพี่เอาการถมหญ้า
คือปลูกก็เหมือนกับปลูกพืชทั่วไปอะค่ะแต่ว่าพอเวลาถึงหน้าแล้งเราก็จะต้องมี การที่เรียกว่าห่มดิน
ถมดิน
ก็คือใช้ฟางมาคลุมเพื่อให้มันมีความชื้นอยู่ในดิน
ครับ
เพราะว่าช่วงหน้าแล้งของภาคเหนือเราเนี่ยมันจะแล้งนานกว่าภาคใต้ เราก็จะต้องมีการทำยังไงก็ได้ให้ดินเรามีความชื้นเพื่อที่จะต้นทุเรียนเนี่ยจะได้เอาความชื้นขึ้นมาให้มันมีความชื้นแล้วก็จะได้ดูแลต้นเขาให้รอดแล้งให้ได้ เพราะฉะนั้นทุกต้นของพี่พอถึงหน้าแล้งพี่ก็จะเอาฟางข้าวมาคลุมไว้
แล้วตอนที่เราปลูกที่แรกผมได้ยินเขาพูดกันว่า ไม่ถมมิดใช่ไหม ไม่ตรงที่ถุงมันอ่ะ
อ๋อ ถมเสมอค่ะเสมอเสมอดินที่ถุง
ครับ
แล้วเราก็จะค่อยๆทำโคนถมเขาขึ้นมาเรื่อยๆแต่เราจะไม่ถมลึกทีเดียว
ครับ
มันเราก็จะต้องมีการมาทำโคนแบบเนี้ย ทำให้มันเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเหมือนกับเป็นเขื่อนเล็กๆอ่ะ พอเวลาฝนตกน้ำมันก็จะขังอยู่เพราะว่าของเราเป็นที่เอียงใช่ไหมคะถ้าฝนตกน้ำมันก็จะไหลไปเลย
ครับ ครับ
เราก็จะทำเป็นเขื่อนเล็กๆไว้ที่ต้น เพื่อให้น้ำขังอยู่ได้เวลาเราปุ๋ยเอาขี้วัวมาใส่เอามูลสัตว์มาใส่เขาก็จะอยู่ตรงนี้จะไม่ไหลลงจะไม่ไหลทิ้งไปไหนเลย แล้วแปลงนี้เราจะไม่ใช้เคมี เพราะว่าเราจะอาศัยว่ามันมีเชื้อเห็ดปวกอยู่แล้ว เราจะได้กินเห็ดปวกจากแปลงนี้ทุกปีเลย
อืม เห็ดปวกนี่เรามาหว่านเองใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะมันเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็จะอยู่เขาทุกปีเลยเพราะว่าเราไม่มีเคมีเชื้อเขาไม่ตายไงคะ
ครับ ตรงนี้เป็นลงกองใช่ไหมพี่
อันนี้เป็นลองกองค่ะ
นะครับตรงนี้เป็นลองกอง
เขาจะอายุเยอะหน่อย
เออ พันธุ์อันนี้คือพันธุ์อะไรพี่
เอ๊ะมันพันธุ์อะไรอ่ะพี่ก็มาจากภาคใต้เหมือนกัน
อืม ครับ
มาจากชุมพร
มาจากชุมพรเนาะ
แต่ว่าไม่ใช่ตันหยงหรอก
อืม
มันเคยได้รับผลผลิตไปแล้วปีนึงและปีที่แล้วนี่มาเว้นอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศไม่ให้เขาหรือเปล่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่กำลังศึกษาอยู่
อืม ครับอันนี้
เพราะว่า พื้นที่มันต่างกันจากภาคใต้เยอะ
เอามาลองอยู่เนาะ
แต่ถาม เอามาลองอยู่แต่ว่าความสมบูรณ์ของต้นนี้โอเคเลยใช้ได้
โอ้แต่ว่าดูต้นสวยนะเนี่ยดูมันผิวดูผิวต้น
สวย ใช่ผิวต้นนี้จะไม่มีแมงไม่มีอะไรแล้วก็ดูใบ ใบจะมันวาว
ครับ น่าจะอวบนี่อยู่กี่ต้นพี่ต้นลองกอง
ประมาณ20ต้น
ครับเอามาทดสอบก่อนเนาะ
เอามาทดสอบก่อน
ครับ
เป็น product น้ำหนาวเลยนะเนี่ยแปลงใหญ่กาแฟน้ำหนาว ผลผลิตจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำการแปลง เมื่อกี้ก็คุยกันกับประธานเราจะทำร้านค้าของเราเองอยู่ที่หน้าบ้านประธาน แล้วตอนนี้เราก็มีร้านค้าอยู่ที่หน้าอำเภอชุมแพแล้วร้านหนึ่งเขา จัดสถานที่ให้ เราก็แค่ไปทำร้านตกแต่งร้านแล้วก็เอาผลผลิตลงไปขาย จะมีคนไปนั่งขายอยู่ที่นั่น แต่สุดท้ายมันได้ประโยชน์เยอะมาก
ไข่หก อืม
เพราะว่าหน่อไม้ดองไร่คุณทองคำก็จะใช้จากไผ่หอกนี่แหละ ไม่กี่กอนี่แหละแต่ว่าเราได้ขายทั้งปีเลย
ได้ขายด้วยเนาะ
มีขายตอนนี้แต่ว่าปีนี้หมดแล้ว
อืม
เพราะว่าบังเอิญปีนี้ไปเข้ากลุ่มแปลงใหญ่กาแฟน้ำหนาวทีนี้สมาชิกเขาเป็นกลุ่มโฮมสเตย์
ครับ อืม
เขาก็เลยสั่งไปมีสั่งไปกรุงเทพบ้างสั่งเข้าโฮมไปทำอาหารบ้าง ตรงนี้จะเต็มหมดเลยปีหนึ่งอะถ่ายรูปไว้ แล้วลานตามากและแขกก็จะเยอะ
ครับ
พ่อจะได้เอาไม้มาค้ำกิ่งนี้นะพ่อ
ตรงนี้เป็น
เป็นอะโวคาโด
อะโวคาโด อะโวคาโด
ค่ะ
ร้านวัสดุก่อสร้างร้านเดียวจบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ประปา ไฟฟ้า สีหรือเครื่องมือช่างทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นตู้เชื่อม สว่านไฟฟ้าและอื่นๆ อีกมากมาย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 089 68924 ร้านคุณน้อยตั้งอยู่สามแยกบ้านแปกอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ร้านไก่ย่างส้มตำแห่งเดียวบนน้ำหนาวไก่ย่างวิเชียรมีบริการจัดส่ง สนใจโทร 0890416403 0927159561 อย่าลืม